มาแล้วครับ เมื่อกี้เราออกจากพระราชวังเว้มานะ เราก็มาถึงที่ตลาด ดองบา อันนี้มันภาษาเวียดนามเรียกว่าเจิดดอมบานะ มันก็ไม่ไกลจากพระราชวังมากนะ เมื่อกี้ที่พระราชวังฝนตก แค่มานิดเดียวไม่ถึงกิโลเดียวอะนะ เห็นว่าฝนไม่ตกเลยแห้งมาก พอมาถึงนะ พอมาลงที่หน้าตลาดเนี่ย มันความรู้สึกมันตื่นเต้นขึ้นมาเลยนะ มันรู้ว่าตลาดเนี่ย วันนี้ข้างในเนี่ยมันต้องมีอะไรสนุกสนุกแน่เลย แค่มาหน้าตลาดนะ ก็เห็นร้านขายทองเต็มไปหมดเลย ข้างในก็เห็นมีของขายนะ พวกของกินของใช้ ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะ ดูรู้สึกแบบมันเริ่มตื่นเต้นละมันต้องเดินเข้าไปข้างในนะ ไปดูกันตลาดดงบานะเว้
พี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดงบา
อ่าฮะ
ที่เว้
อ่าฮะ
มันมีอยู่2ชั้น ตอนนี้เราอยู่ชั้น 2ชั้น2อาจจะขายพวกเสื้อผ้า
ครับ ครับผม
มีเสื้อผ้า มีผ้าห่ม ผ้านวม เสื้อยืด เสื้อของฝากอะไรเงี้ย เราก็มานะแต่ว่าจริงๆวันนี้เรามาเนี่ยเราจะมาหาของกิน
อ่าฮะ โอเคแต่นี้เราพาขึ้นมาดูข้างบนกันก่อน
ก็ มาดูก่อนมันขายอะไรบ้างเนี่ย มี เยอะแยะเลย ของก๊อปไม่ก๊อปของเด็กชุดอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากเป็นเสื้อผ้า
อ่าครับผม
ใครอยากจะซื้อช้อปปิ้งก็มาตรงนี้ได้นะ
แต่เดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อนดีกว่า
ใครของกินเราลงไปข้างล่าง
หิวแล้ว
หิวแล้ว หิวมากเลย ตอนนี้บ่ายแล้วนี่
โอเค
ใช่ไหมไป เราลงไปข้างล่างก่อน
ครับผม วันนี้พี่พามากินอะไรพี่
เดี๋ยววันนี้พามากินอาหารของที่เว้นิดนึงนะ ก็ดูคึกคักนิดนึงเพอเราพามากินในตลาด
อ่า
เป็นร้านเตี้ยๆร้านแบบเก้าอี้เตี้ยๆราคาไม่แพง
โอเค ครับ
มันมีอะไรบ้างเมนูเดี๋ยวผมขอมองเมนูนะมันมีบุ๋งบ่อเว้เนี่ยมันเป็นอาหารของเมืองเว้นะมันคือบุ๋งบ่อเว้มันคือเป็นบุ๋งอะนะแล้วมันเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
ครับ
นะก็คือเดี๋ยวสั่งบุ๋งบ่อเว้มา ชามหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สั่งบุ๋นถิดเนื้งบุ๋นถิดเนื้งก็เป็นแบบเหมือนเป็นแบบเส้นอะไรอ่ะ เส้นขนมจีนน่ะนะแล้วมี
ครับ
หมูย่าง
ครับ
นะฮะนะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวสั่งบันแบวมากินด้วยบันแบวเป็นเหมือนแบบขนมครกอ่ะตัวเนี้ย
อ่า อ่าบันแบว
นะ บันแบวให้ดูนะ
นี่บันแบว นี่คือบันแบวโอเค
ก็เป็นอาหารของเว้เหมือนกันนะ
อ่าครับ
เดี๋ยวลองดู
โอเค
นะแล้วเดี๋ยวรอของมาปุ๊บเดี๋ยวจะกินให้ดู บันแบวมาแล้ว
อ่า
นะ บันแบวเนี่ยมันเป็นอาหารชาววังนะของที่เมืองเว้
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่ากินยังไงนะบันแบวมันก็คือเป็นขนมถ้วย
อ่า ครับ
นะเป็นขนมถ้วยนะวิธีกินก็คือว่ามันมาเป็นถ้วยๆเนาะ
อ่าวิธีกินอ่า
นี่นะหยิบ เป็นถ้วยนะ
อ่าเป็นถ้วย
ใช่ป่ะ นะแล้วก็เอาน้ำปลา
ครับ
คือน้ำปลานี่ไม่ใช่น้ำปลาเค็มๆนะมันเป็นเหมือนซอสอ่ะมันเป็นน้ำจิ้มอ่ะนะนะราด
อ่า อ่าเหมือนเขาปรุงมาแล้ว
เขาปรุงมาแล้ว
โอเค
นะใครชอบเผ็ดแล้วก็ ใครชอบเผ็ดก็กินเผ็ดอย่างนี้มานะ
อ่าครับ
เสร็จแล้วง่ายๆมากเลยนะแล้วก็เปิดปาดนิดนึงยะ
ครับ
Hai một tô hai tô bún bò một tô bún thịt nướng โอเคเนี่ยแค่นี้เองนะเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นแบบ
อ่า
เป็นแป้งอ่ะนะ
อ่าครับ
แล้วก็โอ้ลืมให้ดูว่าข้างในมีอะไร
อ่า
ก็คือมันจะมี กุ้ง นะมีกุ้งแห้งๆนะ
ครับ
แล้วก็จะมีพวก กุ้งปลาเครื่องปรุงพวกเนี้ย
ครับ
นะ
แล้วอะไรมีเห็นมี
แล้วก็มีหมูด้วยมีหมูกรอบแล้วก็จะมีเขาเรียกว่านี่เป็นเหมือนแบบ
มี หมูยอ
สายหยอ มันคือเป็นหมูยอ
โอเค
นะนะกินนะ
อ่าครับกินเลยครับ
มันมีไอ้เนี่ย หอมทอดป่ะ
อือหืออือหืออือหือ
นั่นแหละหอมทอดหอม นะ
อืม
มันอร่อยที่ตรงไอ้นี้แหละ ซอส
อ๋ออร่อยที่ซอส ช่วยเยอะ
เนี่ย โอ้ซอส หวานหวานเค็มเค็ม
อ่า
เผ็ดเผ็ด อร่อย
โอเคได้
ยาไหนก็ไม่อ่ะยา เอาละครับผมสั่งมีเนี่ยมีน้ำส้
อ่ามี
มคั้น
น้ำส้มคั้นด้วย
เดี๋ยวกินให้ดูนะต้องกินไหม
โอเคเอาเลยกินเลยพี่
กินแล้วนะ อร่อย
โอเค
ไม่หวานด้วย
โอเค
โอเคงั้น
ได้
เดี๋ยวรออีก2ชามต่อไป <laughs> มาพอดีบุญถิดเนื้องบุญน่ะบุญเนี่ยคือเส้นนี้แหละเส้นขนมจีนน่ะเขาเรียกว่าบุญ
คิดเนื้อ อ่า
นะถิดเนี่ยคือหมู
ครับ
เนื้อก็คือย่างนะก็คือว่าขนมจีน
ครับ
หมูย่าง
อ่า
ใช่ไหม แล้วคือข้างในเนี่ยจะมีบุญใช่ไหมจะมีหมูใช่ไหมจะมีผักนะเพราะฉะนั้นคือวิธีกินเนี่ยง่ายมากเลยเราก็แค่คลุกๆเนี่ยนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม ครับ
คลุกๆแล้วกินนะ
อ่า
นะครับนะแค่นี้เองอร่อย
แค่นี้เลย อ่า
นะอันนี้เป็นอาหารของที่คนเวียดนามเลยเป็นอาหารทางภาคใต้เขาเนี่ยแหละ อันนี้เรียกว่าบุ๋งบ่อเฮ อันนี้ถ้าใครไปที่โฮจิมินห์ไปที่เมืองหลายๆเมืองดาลัดมุยเน่ทางภาคใต้
ครับ
ขายบุ๋งบ่อเว้กันหลายร้านเลยนะคือมันมาจากที่ไหนต้นฉบับอะมาจากเมืองนี้แหละก็คือ
อืม อ๋อ
เว้ก็คือว่ามาจากคือมาที่เมืองเว้เนี่ยก็ต้องมากินบุ๋งบ่อเว้
ครับผม
นะเป็น original จากที่นี่เลย
อืม
นะเป็นดักคือเขาเรียกว่าดักเบียดอะนะก็มีอะไร
ครับผม
บุญนะอย่างที่บอกแล้วบุญก็คือว่าเส้นขนมจีนถูกป่ะ
คือเส้นเส้นจีนอ่า
บุญนะบ่อเนี่ยมันแปลว่าบัวเนื้อวัวนี่แหละ
อ่า
เนื้อวัวถูกป่ะ
อ่าฮะ
นะบุญบ่อนะเว้ก็คือมาจากเมืองเว้นะก็คือว่ากินง่ายๆมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานั่นแหละนะแต่เราก็ตัวนี้นะถ้าเราใส่พริกเขาเรียกพริกสเต๊ะ
อ่า อ่าโอเค
พริกเขาเรียกพริกน้ำมันน่ะนะเราใส่ลงไปนะแล้วกินโอ้อร่อยมากเลยนะเดี๋ยวลองกินดู
อ่าครับ อืม โอเค
นะเพื่อนๆมาก็สั่งนะบุ๋งบ่อเว้
ได้ได้
โอเคครับ
เดี๋ยวลองดูครับผม
ทานอาหารให้อร่อย
Cảm ơn, cảm ơn.
โอ้ยอิ่มกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป หมู่บ้านทำธูปกันที่เว้ที่เป็นแบบธูปแบบสมุนไพรอะนะ
ครับผม
แล้วก็เราไปดูที่นั่นแล้วก็มันเป็นจุดถ่ายรูปด้วยใครๆมาก็จะถ่ายรูปสวยงามเลยมันมีเช่าชุดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านทำธูปแล้วนะ ที่เว้นะครับที่หมู่บ้านทำธูปเนี่ยนะ
ครับผม
ทั้งแนวอ่ะทั้งถนนนะมันก็จะเป็นแบบร้านอ่ะที่แล้วก็เป็นโรงงานอยู่ข้างหลังคนส่วนมากเนี่ยคือมาถึงที่เนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปที่เห็นอยู่ข้างหลัง
ครับผม ฮะ
คือเขาเอาธูปอ่ะที่เป็นสีๆอ่ะแล้วก็มาเรียงไว้แล้วคนก็ไปถ่ายแต่ที่นี่ไม่เก็บค่าเข้าแต่ว่าเราเพียงแค่
อ่าฮะ ครับ
ซื้อเครื่องดื่มหรือว่าเช่าชุด
อ่าฮะ
ไอของเขาเนี่ยข้างในเนี่ยเราก็มาถ่ายรูปแค่นั้นเอง
อ๋อ อ่า
นะคือแล้วข้างหลังเขาจะเป็นโรงงานทำธูปอ่ะ
ครับ
นะครับทำธูปเนี่ยธูปไม่ธูปแบบอันนี้นะคือเป็นธูปแบบสมุนไพร
ครับผม
นะครับ ธูปแบบกำยานอย่างเงี้ยนะครับก็คือทั้งแนวถ้าเราเห็นจาก
ครับผม
ต้นถนนนะจนถึงสุดถนนเลยอ่ะจะเป็นร้านแบบนี้ทั้งแนวเลยนะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ครับ โอเค
นะว่ามีอะไรบ้าง
ไปเลยครับผม
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวก็ คือโรงงานมันอยู่ข้างหลังไง เหมือนนะ เหมือนไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
โอเคครับ
เนี่ยนะครับเวลาเรามาถึงร้านธูปใช่ไหม นะเราก็เข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนชุด ไม่ต้องจ่ายค่าเข้านะ เรามาแล้วก็มาเปลี่ยนชุดอย่างเงี้ยแล้วก็ชุดเนี้ยนะ รวมนี่ด้วยนะ รวมชุดนะกางเกง รองเท้าเนี่ย50,000 50,000แล้วก็มาแล้วปุ๊บก็ปกติก็มานี่ไงแล้วก็มานั่ง แต่เก้าอี้มันเตี้ยค่อนข้างเตี้ยนะ คือไม่รู้ทำยังไงแต่ว่าโอเคประมาณนี้แหละถูกป่ะใช่ไหม ตอนนี้เรามาถึงที่สุสานขายดิ่งแล้วนะสุสานขายดิ่งเนี่ยเป็นสุสานที่สวยที่สุดเลยนะของที่ในเมืองเว้นะเพราะฉะนั้นคือพอมาที่พระราชวังเว้ก็ต้องมาที่สุสานขายดิ่งสุสานขายดิ่งเนี่ยมันเป็นที่ฝังพระศพนะของจักรพรรดิราชวงศ์เหวียนนะองค์ที่12นะ ยังไงเรามาที่เว้เราก็ต้องมาทั้งสองที่เนี่ยสุดท้ายนะถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะมาสองที่มีที่พระราชวังเว้สุสานขายดิ่ง นะยังไงก็ต้องมาเขาบอกข้างในสวยมากนะสถานที่ตัวก่อนจะเข้าไปเนี่ยต้องซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วอยู่ด้านข้างนะเขาบอกว่า150,000นะ150,000 ดองก็อยู่ประมาณสัก200 บาทนะ220 บาทประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนแล้วเราขึ้นไปข้างบนไปเราไปกัน งั้นเดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะ คนละ150,000นะ3 คน Ba người chị.
Ba người hả?
Đúng rồi.
Rồi, ba người của anh tại cái đi cho họ rồi. Ba người.
Ba người à?
450.000. 450.000.
Cái này là ba cái thẻ bên
Thẻ cũng giống nhau anh ạ, vì cái vé người ta họ mua họ bị nhầm á, cho nên còn lại cái điểm khải định á, họ giống nhau thôi.
Cái này giống nhau à?
Vẫn mua được. 450.000.
Ok. Ok. งั้นก็ได้ใบนี้มา3 ใบนะคนละ150,000ก็450,000ทอนมา50,000เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปที่ขายดิ่งโอเคไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สุสานจักรพรรดิไขดิ่งเรียบร้อยละนะเรามาถึงละพอเดินเข้ามาเราซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขึ้นมานะคือว้าวเลยนะเพราะเป็นสุสานที่ดูแล้วแบบใหญ่มากอ่ะใหญ่ แล้วพอเดินขึ้นมาข้างในเนี่ยสวย เท่าที่ดูเนี่ยก็คือว่าสุสานเนี่ยเท่าที่อ่านดูคือประวัติก็คือว่าสุสานเนี่ยนะสำหรับจักรพรรดิไขดิ่งนะสุสานเนี่ยมีทั้งหมดอยู่5ห้องแล้วก็สร้างตามหลักของฮวงจุ้ยเลยซ้ายขวาเนี่ยเป็นห้องของกาดนะสุสานนะ ซ้ายขวาเป็นห้องกาดส่วนจักรพรรดิไขดิ่งอยู่ห้องอยู่ข้างหลัง นะครับนะพอเดินเข้ามาข้างในก็รู้สึกว่ามันว้าวอ่ะนะข้างในสวยมากแล้วก็มีคนมาเยี่ยมชมเยอะมากเลยนะก็แนะนำให้มาที่นี่กันเพราะหลักๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยยังไงมาเว้ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ดานังแล้วนะเรากลับจากเว้มาที่ดานังแล้วตอนนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆนะครับ เรามาถึงที่ดานังเนี่ยอากาศเนี่ยวันนี้กำลังดีเลยคืนนี้นะสบายๆไม่ร้อนนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเราริมแม่น้ำแล้วของที่ดานังข้างหลังเนี่ยจะเป็นสะพานมังกรเดี๋ยวตอนประมาณสัก3 ทุ่มนะครับเหลือประมาณสัก20 นาทีนะครับจะมีพ่นน้ำพ่นไฟ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันพ่นน้ำพ่นไฟเนี่ยจะมีทุกๆวันเสาร์กับวันอาทิตย์ นะครับแต่คนจะเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยคือเท่าที่ดูก็คือยังไม่มีใครมาเพราะยังไม่ถึงเวลานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมาถึงเมืองนี้แล้วมันรู้สึกมันตื่นเต้นมันมีความทันสมัยมากเลยนะครับเดี๋ยว3 ทุ่มรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะ สนับสนุนรายการโดยไซมีสทราเวลสนใจเที่ยวเวียดนามแบบกรุ๊ปส่วนตัวติดต่อตามหน้าจอนี้เลยนะครับซินจาวเวียดนาม